จะมา make friend กันทางแชทไลน์ดูว่าเราจะคุยยังไง เราน้ำหวานนะ
<laughs>
แกเขาตอบแล้วแล้วเอ้
เราก็คุยไปก่อนแล้ว
ย วันนี้เขาเซียนจริง
ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องคุยต่อครับปิดไลน์กินข้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาล้วงลึกเทคนิคคุยยังไงให้ได้เพื่อนทางออนไลน์นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้พี่ผู้เชี่ยวชาญจากคณะสื่อสารมวลชนของมอเชียงใหม่ หรือว่าพี่จูเนียร์มาร่วมจอยกับเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีเอ่อแฟนคลับช่อง MsNamwarn ด้วยนะครับต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะเราหาเพื่อนกันยังไงเพราะว่ามันไม่เจอหน้ากันเลยจะไม่ได้แบบโอ้โห expert ขนาดนั้นแต่ว่าผ่านประสบการณ์ช่วงโควิดปีแรกมาเลย
ต้องบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมคะจูเนียร์เราต้องมีเพื่อนกันเป็นธรรมดาแต่ว่าเป็นช่วงออนไลน์เนี่ยจะหาเพื่อนยากหน่อยใครที่เข้ามหาลัยหรือย้ายโรงเรียนใหม่ต้องย้ายมาเป็นแชทออนไลน์ไม่ได้เจอหน้าเพื่อนจริงๆเหมือนปกติดังนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุญาตรบกวนปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจูเนียร์สักนิดนึงนะ
เอ้ยแต่ผมไม่แบบจะมีความแบบว่า เขินนิดหน่อยนะทุกคน
ได้เลยนะคะวันนี้ชิวๆเป็นกันเองก็เดี๋ยวมาขอแบบเทคนิคนิดนึงละกันโดนเพื่อนดองแชทใส่มีกลุ่มเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยในรุ่นน่ะจะคุยกับใครดีของทางจูเนียร์เจอบ้างไหมคะ
<laughs> อ่าอ่า โอ้เจอแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนมันเป็นเรื่องปกติขนาดเราเจอกันตัวจริงนะมันก็ยังจะมีการแบบเอ๊ะคนไหนดีนะอะไรประมาณนั้นเลยนะใช่ไหมทุกคน
มีการเลือกเลือกเลือกจะทักอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีความ ใช่ใช่มันก็จะมีการเลือกนิดหน่อยเอาจริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับมันจะมีไลน์กรุ๊ปอยู่แล้วใช่ไหมพอเราเข้าคณะเราก็จะเป็นเล็งก่อนใครที่มันพูดมากๆในไลน์กรุ๊ปเสนอตัวตลอดเวลาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะจี้ไปคนนั้นก่อนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราฉันจะทำอย่างไรให้มันครบทั้งคณะเช่นบางคณะสองสามร้อยเงี้ยเรายังไม่ต้องไปมองภาพใหญ่เราไปจี้ไอ้ตัวเล็กๆนี่ก่อนแล้วพอคนคนเนี้ยเออเขาก็จะไปหาคนอื่นอยู่แล้วไม่ต้องมีคนมาหาเขาอะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเชื่อมเชื่อมกันไปเองอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นกลุ่มใหญ่จากจากแค่คนสองคนอะไรเงี้ยอาแต่เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมีการแบบกลัวไม่กล้าทักก่อนหรือไม่รู้จะเปิดสนทนาอย่างไรเปิดบทสนทนายังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่น้ำหวานคิดว่าไงครับ
แบบ ใช่ใช่ใช่ พี่ก็เขินเหมือนกันนะถ้าจะต้องแบบไปทักเขาก่อนอะไรเงี้ยอาจจะหาเรื่องหาเรื่องทักได้ไหมเออแล้วแบบเนียนๆนิดนึง <laughs> เฮ้ยเธอเห็นเธอแบบพูดอย่างนี้ในไลน์กลุ่มสนใจเรื่องนี้เหมือนกันต้องดูว่าในไลน์กลุ่มอันนั้นอะเขาคุยอะไรกัน
นั่นแหละครับจริงๆคล้ายๆกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของ section จะมีเรื่องของวิชาเรียนแล้วมันก็จะมีเรื่องของการรับน้องบางที่เนี่ยอย่างมอชอ่ะมันจะถูกแบ่งเป็นแบบว่าบ้านหลังนี้หลังนี้หลังนั้นหรืออาจจะมีชื่อเรียกบ้านช้างบ้านสิงโตว่ากันไปซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราก็สามารถเฮ้ยอยู่ sec นี้เหมือนกันเหรออาจารย์สั่งอะไรนะเราเข้าใจถูกไหมแล้วก็ค่อยๆชวนคุยต่อก็จะไหลไปได้ง่ายๆแต่เราต้องเล็งนะอย่าลืมนะทุกคนมันเหมือนตัวจริงอ่ะเราต้องเดาก่อนพี่ใช้วิธีเปิดรูปครับแล้วมองหน้าถ้าถูกชะตาเราทัก
ถ้าสมมติเป็นน้องมัธยมอะคะจูเนียร์
แต่มัธยมอ่ะให้เราดูเป็นห้องเฮ้ยเธออยู่โรงเรียนตึ๊ดตึ๊ดหรอเฮ้ยอยู่ห้องนี้เหมือนกันใช่ไหมคุยประมาณนี้ก่อนต้องหาอะไรที่เชื่อมโยงกันครับคนเราจะรู้สึกว่าคลิกกับใครต้องมีอะไรที่มันเชื่อมกันนิดหน่อยบางทีเราชอบศิลปินคนเดียวกันอ่ะน้องๆผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าฉันอยากจะคุยกับคนคนนี้จริงๆแล้วก็เฮ้ยเธออยู่ห้องสามเหมือนกันใช่ไหมเรียนวิทย์ใช่ไหมจริงๆก็มึนนะครับตีมึนทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็อยู่ห้องสามนะฮะจริงๆแล้วก็คุยไปก่อนแล้วก็พอเราเราเริ่มรู้ให้เขารู้จักเรานิดนึงแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเออเราไม่ใช่คนแปลกหน้าอืมแล้วค่อยชวนคุยต่อนั่นแหละครับจึงมาสู่ประเด็นที่เราพูดกันก็คือเราต้องทำการบ้านก่อนก็คือไปส่องเฟซส่อง ไอ จี แหละต้องมาดูว่าเขาชอบอะไรสมมุติเราคุยกับเพื่อนเพศเดียวกันเราก็ต้องไปดูเฮ้ยเขาชอบอะไรนะชอบดนตรีชอบกีฬาชอบศิลปินคนไหนชอบดูการ์ตูนไหมหรืออะไรเงี้ยเราจะได้แบบคุยกับเขาได้แต่จริงๆแล้วอ่ะให้หาจุดเชื่อมโยงก็คือบางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่รู้แล้วแหละว่าแบบเขาชอบอันเนี้ยแต่มันไม่ตรงกับหนูเลยแล้วหนูจะคุยยังไงเออประเด็นก็คือให้เราหาในเรื่องที่แบบว่า เขาชอบแต่ว่าเราก็มีชอบนิดนึงก็ยังดีเออมันจะได้แบบเชื่อมโยงหากันได้สมมติเขาชอบดูหนังอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออว่ะฉันก็ชอบดูหนังเหมือนกันก็ไปชวนคุยดูหนังอะไรประมาณนั้นอืมหลังจากรู้จักกันแล้วเฮ้ยเธอดูสมมติผมคุยกับพี่น้ำหวานแล้วกันอ่ะ
อือหือ
เธอเธอน้ำหวานไปดูดูเรื่องนี้ยังไอ้ True Beauty อ่ะซีรีส์ดังมากเลย
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
แล้วก็อาจจะตอบว่าเฮ้ยเนี่ยไปดูนี้มาสนุกมากลองไปดูไหมอะไรเงี้ยก็ชวนคุยต่อได้แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอินเหมือนกันแล้วเขาก็ชอบดูหนังเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ trick อีก trick นึงก็คือตั้งคำถามปลายเปิดอย่าไปถามว่าดูแล้วสนุกไหมเขาก็จะตอบสมมุติคนตอบไม่เก่งอ่ะ
สนุกกับไม่สนุกแค่นี้
สนุกไม่สนุกใช่หรือถ้าถามว่าเฮ้ยดูแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างเออมันแบบมันให้อารมณ์ไหนเขาก็จะได้แบบเฮ้ยฉันรู้สึก
เออ
<laughs> เราก็จะไปแล้วครับใช่มันก็จะเป็นอย่างนั้นทุกคนสำหรับบางคนเนี่ยเข้าไปแล้วเป็นพวก popular เออนักกีฬานักดนตรี
อ่า ใช่ใช่ใช่
เราจะไม่กล้าคุยกับเขาเฮ้ยไม่รู้แหละเราจะรู้สึกว่าเขาหยิ่งไว้ก่อนไม่ว่าเขาหน้าตาดี
เออเออเออคนคนหน้าตาดีอ่ะจะแบบรู้สึกว่าเขาต้องหยิ่งแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ตอบเราแน่เลย
บางทีเราคิดไปเองคือจริงๆอยากให้มองแบบผ่านเปลือกนอกเข้าไปเลยสมมติวันนี้เราตื่นมาขึ้นมาแล้วอยู่กลายเป็นคนหน้าตาดีขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้หมายความว่าเราหยิ่งป่ะถ้าสมมติเราเป็นคน friendly อยู่แล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละครับไม่อยากให้มองมองภายนอกบางทีคนหน้าตาดีอาจจะประสบปัญหาก็ได้นะครับเพราะไม่มีใครทักเลยนะครับแล้วเราต้อง
เออใช่ใช่จริง
เราก็ต้องเออเราก็ต้องคิดหลายๆมุมอันนี้สมมติพูดถึงสำหรับน้องๆผู้ชายนะที่ดูแบบช่องพี่น้ำหวานมันจะมีแหละแบบว่าเทคนิคจีบสาวให้ตายทุกคนพนันกับผมไหมทุกคนต้องเคยพิมพ์
อาจจะแบบเออ
YouTube แล้วมันมีเยอะมากนะพี่น้ำหวานคลิปเนี้ยคลิปประมาณเนี้ยมันเยอะจริงๆฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะพี่สรุปได้นะไม่ว่าจะเป็น เพศไหนผู้หลักผู้ใหญ่เอ่อหรือว่าเด็กกว่าเราหรืออะไรสุดท้ายแล้วมันคือแค่ความสัมพันธ์ของคนสองคนที่จะมาคุยกันสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือเราต้องรู้ว่าเฮ้ยเรากำลังคุยกับใครอยู่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็จะแบบเฮ้ยสวัสดีครับมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็สวัสดีครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้ครับเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีเราต้องรู้ว่าวันนี้เราคุยกับใครมากไปกว่านั้นเราต้องรู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงไม่ได้เกี่ยวที่อายุบางทีอ่ะเด็กบางคนโคตรอัจฉริยะเลยสนใจยันโอ้โหบิตคอยน์สนใจเทคโนโลยีอะไรทุกอย่างเราก็คุยกับเขาได้ไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ยอายุเท่านี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากให้มองลึกไปกว่านั้นว่าสมมติเราจะ make friend กับเพื่อนอ่ะเพื่อนเขามีไลฟ์สไตล์ยังไงวะจะได้แบบพูดได้หรือบางคนพูดแก เธอมันจะไม่มีเลยนะคะกูมึงเนี่ยค่ะมันไม่มีเลยค่ะเราก็จะต้องไม่พูดกูมึงกับเขาเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะรู้สึกว่าแบบอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยเรามีเพื่อนอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าบางคนแบบมึงมึงพูดกูมึงกับกูเหอะคือกู
อืม เออ
<laughs> กูแบบกูเอื้อมกูแบบไม่ไหวจริงๆจะเนี่ย
เคยนะเคยแบบว่าช่วงมัธยมอ่ะคือเขาคิดว่าถ้าการพูดกูมึงกันก่อนอ่ะมันเหมือนการสนิทกันเลยอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็ตรงเข้ามาแบบว่าพูดแบบมึงน้ำหวานอีอะไร <laughs> ช็อกเพราะปกติไม่พูดกูมึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่อ่าเหมือนเขาจะช็อกเบาๆเหมือนกันนะเอาจริงๆมันจะเหมือน exchange student แหละทุกคนก็คือเราย้ายโรงเรียนอ่ะบางคนอ่ะเพื่อนโรงเรียนเก่ามันเป็นอีกแบบแต่ไปโรงเรียนใหม่อ่ะมันเป็นอีกแบบ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าจะทักไปอ่ะแต่กลัวเฟลว่าเขาแบบเดี๋ยวดองแชทเราเดี๋ยวไม่ตอบแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็จะมองเราแย่ด้วยอย่างเงี้ยทำไงดี
พูดตามตรงเราก็เป็นครับสมัยก่อนเราก็ต้องเราเราจะคิดเวอร์อันนี้นะไม่ใช่แค่เรื่องเรื่อง make friend ครับ นี่โยงมาเรื่องเรื่องแฟนซะละอย่างนี้มันใกล้เคียงกันทุกคนในความรู้สึกของเรานะเรารู้สึกว่าเพื่อนหลายคนหรือเราเองอ่ะเวลาจะเฮ้ยทักทักไปดิเราจะกังวลเผื่อไปด้วยว่าแบบเฮ้ยแล้วเพื่อนกลุ่มเขาจะมองเรายังไงวะถ้าเขาไม่ตอบเราเราจะดูแย่ในสายตาเขาไหมหรือคนนู้นจะรู้ไหม สุดท้ายแล้วอ่ะทุกคนเอาจริงๆพี่มองว่าแบบเราไม่ได้สำคัญกับเขาขนาดนั้นคือคนเราส่วนมากอ่ะจะสนใจเรื่องตัวเองเป็นหลักเช่นอ่ะสมมติเล่านะก็คืออย่างที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับมันจะมีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคูเมืองเออมันเชียงใหม่เขาเรียกว่าคูเมืองใช่ซึ่งมันต้องมีสะพานเนี่ยเชื่อมเพื่อที่จะจะขึ้นไปเดินข้ามมาเรียนโรงเรียนอะไรเงี้ยมันจะเหมือนเกาหลีเลยที่กดไฟแดงแล้วเดินผ่านเออแล้วก็เดินวิต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วประเด็นคือวันนั้นเดินไปช่วงเจ็ดโมงครึ่งเด็กมันจะรีบวิ่งกันเต็มเลยแล้วเด็กมันจะเยอะมากพี่สะดุดบันได
ค่ะ อืม
คว่ำลงไปเลยแล้วก็แบบคิดดูซิว่าเราต้องคิดยังไงว่าแบบเราอายปะวะอะไรเงี้ยอายดีทุกคนแล้วแบบน้องอยู่ข้างหลังเต็มเลยแล้วเราเป็นรุ่นพี่มหกอ่ะเราแบบ ตายแล้วตายแล้วถามหน่อยว่าจริงๆแล้วแบบคนที่เห็นเราอ่ะเขาเฮ้ยพี่เจ้าเนี่ยล้มนี่หว่าแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะรีบวิ่งไปสแกนนิ้ว เพื่อที่จะแบบเขาเรียกว่าเช็คชื่อตอนก่อนเข้าเรียนอ่ะโรงเรียนผมจะมีอย่างนั้นต้องไปสแกนนิ้วต้องไปกินข้าวเฮ้ยทะเลาะกับแฟนว่าแม่ว่าเอ้ยไม่ได้ส่งการบ้านสุดท้ายแล้วเขาลืมเราไปแล้วครับทุกคน
คือสุดท้ายเราคิดว่าเขาจะมาคิดเรื่องเราเยอะแต่จริงๆแล้วเขาก็อาจจะคิดประมาณสามวิห้าวิแล้วก็ขำเสร็จแล้วก็ไปกังวลเรื่องตัวเองต่ออะไรอย่างนี้แล้ว
นั่นจึงโยงกลับมาเรื่องของการที่เราทักไปแล้วเขาไม่ตอบ บางทีเขาอาจจะแค่เออคนนี้ทักมา หรือว่าถ้าเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆอะนะ อันนี้เราไม่รู้ หรือเขาอาจจะไม่เห็นเลยจริงๆก็ได้ ข้อความไม่เด้งหรืออะไรเงี้ย มันก็สุดท้ายแล้วอะมันจะอยู่ในความทรงจำเขาแป๊บเดียวแหละทุกคน เอาจริงๆไม่ได้มีใครมานั่งใส่ใจหรอกผมว่านะ
จริง
แค่ไม่ต้องไม่อยากให้มานั่งกลัวว่าแบบเขาจะมามองเราดีไหมเขาจะมองเรายังไงสุดท้ายเราไม่ได้ทักไม่ได้ เมคเฟรน เลยอะไรเงี้ย นั่นแหละเวลาทำให้เราไม่ได้เพื่อนอะเออทุกคนก็เลยอยากให้รู้สึกว่าลองทักไปดีกว่า
ใช่
อยากให้รู้เลยว่ามันจะออกทั้งเออเขาอาจจะ friendly กลับหรือเขาอาจจะไม่สนใจเราเลยก็ได้ ฉะนั้นให้รู้ไปเลยว่ามันจะออกได้ทั้งสองด้าน ยื่นมิตรไมตรีไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเขาไม่นั้นก็แล้วแต่เขาแหละครับ เราก็จะได้ไปเจอคนที่เหมาะสมกับเราอืมเป็นเพื่อนของเราอะไรเงี้ยอืมใช่ใช่
ใช่ ยังไงทุกคนต้องมีประสบการณ์ลองนกสักครั้งลอง ทักไปแล้วโดนดองแชทสักครั้งเนาะคนที่แบบคุยเก่งๆส่วนใหญ่ต้องเจออย่างนี้หมดแล้วพี่จูเนียร์ก็เจอพี่น้ำหวานก็เจอนะคะธรรมดามากเดี๋ยวเรามาลองจำลองสถานการณ์จริงๆเลยดีกว่าก็คือเดี๋ยวจะให้ทั้งพี่จูเนียร์กับพี่น้ำหวานเนี่ยสมมุติว่าเราเรียนโรงเรียนเดียวกันเป็นน้องแบบมปลายใสๆแล้วเดี๋ยวเราจะมา make friend กันทางแชทไลน์ดูว่าเราจะคุยยังไงนะคะมีทั้งแบบตัวอย่างที่ดีกับไม่ดีมาเลยอันนี้แบบตัวอย่างที่ดีสมมติเราจะหาเรื่องชวนคุยกับเพื่อนเราจะคุยยังไงอ่ะพี่ก็บอกว่านี่จูเนียร์ใช่เปล่าเราน้ำหวานนะ
อ่าอ่าอ่าเอาจริงๆก็คือมันแบบนี้ได้แหละ
เอ่ออยู่ห้องอะไรอะเราอยู่มสี่ทับสองหาเพื่อนหาเพื่อนฮ่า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 ไม่รู้จะคุยอะไรก็ฮ่าฮ่าฮ่าไว้ก่อน
ตัดบ้าจริงนะครับทุกคน <laughs> มองข้ามบ้าจริงไปก่อนตอนนี้นะ
เขาตอบเราแล้วแกเขาตอบเราแล้ว <laughs> อุ๊ยดีดีเออต้องหาเรื่องเนียนๆก่อนเห็นตารางเรียนห้องเรายังเรียนอย่างเยอะเลย
เราก็อาจจะเราก็อาจจะตอบประมาณนี้ไปก่อนแล้วก็เออก็เออเรา
อ๋อเฮ้
เราก็คุยไปก่อนแล้วก็ว่ากันไปก่อนแล้วก็ใจเย็นๆนะครับทุกคนยังไม่ต้องไปรีบอะไรไม่ต้องไปรีบร้อนสมมตินะทุกคนสมมติว่าอันนี้เราขอพี่น้ำหวานมาเป็นคนเชียงใหม่แล้วกันเนาะสมมติอยู่เชียงใหม่นะ
ย <laughs> อ๋อน้ำหวานมาจากโรงเรียนอะไรอ่ะอุ้ยเขาชวนเราคุยด้วยอ่ะแก
อะไรประมาณนั้นแล้วก็อาจจะแบบเออลองถามกลับบ้างมันจะได้รู้รู้รู้เขาบ้างว่าเออเขาเป็นใครอะไรเงี้ย
เราก็ต้องหาเรื่องคุยต่อนะคะเขาบอกว่าเป็นเด็กเชียงใหม่ปะแสดงว่าเขาอาจจะเป็นเด็กเชียงใหม่อะไรอย่างนี้ใช่แล้วยังไม่ค่อยรู้ที่รู้ทางเลยอ่าเนี่ยเห็นว่าทุกคนแทนที่เขาจะตอบใช่มาจากเชียงใหม่แต่ว่าเขาตอบว่ายังไม่ค่อยรู้ที่รู้ทางนั่นหมายความว่าอะไรคะเป็นการเปิดให้เราสามารถคุยได้ต่องี้ก็เจ้าถิ่นอดีตนี
เนี่ยเราก็ต้องมีแบบเออขิงมันนิดนึงแบบเออ
่
อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เนี่ยมันจะเริ่มบรรยากาศตอนแรกใช่ไหมใช่เออเออมันจะเริ่มคลายลงมาละเออมันจะเริ่ม
เอ อ
ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอืม
คนนี้เขาเซียนจริง <laughs>
ไม่จริงๆก็คือดูตามสถานการณ์แหละทุกคนเอาจริงๆแต่แต่ละคนก็จะมีคำพูดของตัวเองอ่ะเออที่เป็นตัวเองอะไรเงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอะไรที่แบบไม่ดีกันบ้างดีกว่าสมมุติเป็นผู้ชายที่ทักง่ายๆนะครับเราก็ทักไอ้อันนี้เราในฐานะคนทักนะเดี๋ยวจะดูว่าเขาจะตอบแบบไหนที่แบบเราไม่รู้จะไปต่อยังไงดีอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูอ่ะ
อืมโอเค แกน้ำหวานใช่ไหมเห็นในกลุ่มไลน์มสี่สองเห็นตารางใหม่ยังอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันจบที่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยเชื่อเลยว่าทุกคนอ้าวแล้วกูคุยอะไรต่อวะ
อืม
<laughs> ถ้าเป็นแบบนี้เอาจริงนะมันจะสามารถชวนคุยต่อได้อีกแค่ประมาณ สองถึงสาม ประโยคเท่านั้นเองถ้าเขายังเป็นแบบนี้อยู่มันจะยากมากทุกคนเอาจริงๆเดี๋ยวนะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ใช่ แล้ว บางคนก็คือสติกเกอร์อี
ถ้าเราเป็นคนคุยเก่งนะเราอาจจะต่อนิดนึง
จบ อ๋อเยอะเนอะ
อันนี้สำหรับเรานะเรามองว่าเหมือนแบบเนอะอะไรเงี้ยมันจะให้เขารู้สึกว่าเออเขาสามารถตอบกลับมาได้อะไรเงี้ยอืม
จริง
จบครับบทสนทนาไม่ต้องคุยต่อครับปิดไลน์กินข้าว
อันนี้ก็คือดอทนะคะ ไม่ควรไม่ควรตอบสั้นกระชับไป
เฮ้ยแต่บางคนไม่มีคำว่าจริง มีคำว่าจริงนี่ยังดู relax นะพี่น้ำหวานแต่แต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวอย่างเนี้ยบางคนก็รู้สึกว่าเอาฉันก็ตั้งใจตอบฉันตอบเธอแล้วเข้าใจไหมแบบว่าไม่ได้ตั้งใจหักหน้าเลยไม่ได้ตั้งใจฉันเป็นคนแบบนี้นั่นแหละก็เลยใช่ใช่แต่ถ้าอ่ะวันนี้มาเจอคลิปนี้ละแล้วรู้แล้วว่าแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้คนอื่นคิดได้มันอาจจะไม่คิดร้อยร้อยคนหรอกแต่ถ้ามันอาจจะทำให้เกิดได้เนี่ยเราอาจจะเอ๊ะงั้นลองหาวิธีที่มันทำให้มันไม่เกิดขึ้นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สุดท้ายแบบพอในแชทเนี่ยมันค่อนข้างคุยแล้วเดาความรู้สึกยากเพราะมันไม่เห็นหน้าเห็นตาเนาะดังนั้นแบบเออการคุยมันอาจจะยากหน่อยแต่ว่าที่หลักสำคัญเนี่ยก็คืออยากให้แบบใช้การสังเกตความรู้สึกเข้าใจเขาให้มากว่าเขากำลังคิดอะไรเขารู้สึกอะไรแล้วจูเนียร์มีแบบเออเทคนิคแนะนำไหมว่าทำยังไงให้เราแบบเออเชื่อมโยงกับเขาได้ดีมากขึ้น
คือ basic เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะคุยกับใครเราอยากคุยกับใครก็ไปดูว่าเขาเนี่ยมี background อย่างไรบ้างจะได้รู้ว่าเออเราจะคุยกับเขาอย่างไรอืมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องคุยเรื่องปกติไปก่อนช่วงนั้นนะนะทำให้เราอ่ะกับเขาได้รู้จักว่าเออเราก็คือคนนี้เขาคือคนนั้นเขาจะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้แปลกหน้าเรามีตัวตนแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้น่ากลัวอะไรเงี้ยพอมันผ่านจุดนี้ไปอ่ะเราค่อยๆคุยใช่ป่ะฉะนั้นทำช่วงช่วงนี้ไปก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนิสัยมันจะออกมาจากคำพูดในการพิมพ์นะครับจริงๆแล้วถามว่ามันไม่มีความรู้สึกถูกครับมันไม่มีความรู้สึกแต่ว่าเราจะเริ่มรู้ว่าคนนี้พูดแนวเนี้ยมันหมายความว่าเขาเป็นคนไทป์ประมาณไหน
สุดยอดวันนี้เหมือนแบบมาฟังกูรูผู้เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของการชวนคุย
เป็นประสบการณ์ที่เราเองอ่ะก็เจอมาแหละว่าแบบเราเป็นรุ่นแรกด้วยครับพี่น้ำหวานที่ขึ้นมหาลัยพร้อมโควิดแล้วก็เป็นรุ่นแรกที่สอบเข้ามหาลัยเพราะโควิดหกสามอะครับใช่เราก็จะเริ่มเริ่มเจอว่าแบบอืมรอบข้างเป็นยังไงจริงๆมันมีหลายประเด็นนะพูดในแชทมากเกินไปพอไปเจอตัวจริงแล้วมันจะแบบปรับตัวยากบางคนจะรู้เริ่มรู้สึกว่าแบบเข้าหาคนอื่นยากกว่าเดิมทั้งที่เราเป็นคนที่ friendly อยู่แล้วเพราะเราอยู่แต่บ้านอะเรื่องพวกนี้ก็เตรียมใจกันไว้แล้วก็เตรียมตัวกันไว้ด้วยแหละครับนอกเหนือจากที่จะแบบแชทอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่ก็อดทนกันไปจริงๆช่วงเนี้ยถ้าแบบใครที่เหงามากๆแล้วเหมือนรู้สึกว่าโดดเดี่ยวไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเป็นถึงซึมเศร้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะจริงๆก็มี support ให้ด้วยอย่างเช่นของ Love Care Station ของที่ร่วมมือกับ ยูนิเซฟ เนาะเป็นแชทเป็นให้น้องๆเนี่ยคุยปรึกษากับพี่ๆระบายปัญหาได้เลยเนาะก็ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครที่ต้องการ support ด้านจิตใจอะไรอย่างนี้หรือว่าก็สามารถแบบทักมาคุยกับ ไลน์ ของ at myventure ได้เลยเนาะก็พี่ๆก็พร้อมที่จะปรึกษาทักมาคุยกับเออพี่น้ำหวานพี่จูเนียร์ก็ได้เนาะเราจะได้ผ่านมันไปด้วยกันเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยน้องไม่ได้เจอคนเดียวแน่นอนมีอีกหลายคนหมดไฟไม่มีเพื่อนคุยเหงาเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเจอกันได้แค่ยอมรับความรู้สึกมันเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สุดท้ายก็ฝากติดตามช่องของพี่จูเนียร์ไว้ด้วยเนาะ
จูเนียร์นะทำเกี่ยวกับอะไรครับจูเนียร์ทำเกี่ยวกับมชใครที่อยากจะเข้ามชนะครับสนใจเข้ามชอยู่แล้วเนี่ยเราอะทำซีรีส์ไว้หลายซีรีส์เลยเกี่ยวกับทางของนิเทศด้วยแล้วก็บล็อกคณะต่างๆนะครับใครที่สนใจเรื่องมหาลัยอยากจะดูอะไรที่เกี่ยวกับมหาลัยอะไรเงี้ยตามดูที่ช่องจูเนียร์ได้ครับ
เย้ ขอบคุณนะคะที่มาออกช่องด้วยกันวันนี้จูเนียร์แล้วก็สุดท้ายนี้ขอฟังความเห็นจากน้องๆหน่อยรู้สึกยังไงกับการที่ต้องมา make friends ออนไลน์หรือว่าเจอปัญหาอะไรกันเพิ่มเติม สามารถทิ้งคำถามลงไว้ได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรกันต่อไปก็มาบอกกันได้เผื่อว่าในครั้งหน้าจะได้มา collab กันอีกเนาะชอบคลิปนี้อย่าลืมทำอะไรคะ subscribe แล้วก็แชร์ต่อให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เย
บ๊าย้บายครับทุกคน subscribe พี่น้ำหวานด้วยหนึ่งหมื่น subscribe ครับหนึ่งหมื่น subscribe
ขอบคุณค่ะ On the way to หนึ่งหมื่นเย้ บ๊ายบาย.